ดีพี่น้องเนี่ยมือแรกมือนี่โอ้ผ่านสะพานใหม่ด้วยนี่ อันนี้เขาเอิ้นอีหยังก่อนลูกพี่
ทางด่วนมอเตอร์เวย์สายใหม่
ทางด่วน มอเตอร์เวย์สายใหม่ด้วยนี่ครับ มื้อนี้เฮาสิเดินทางไปเขาใหญ่บ่แม่นเขาน้อย อันนี้ผ่านกำลังผ่านลำตะคองเนาะครับ
ใช่
ป๊าดตัวพี่น้อง นี่นะครับ บรรยากาศโอ้ย อีสานบ้านเฮา ฟังเสียงคงเสียงแค้นไปนำโอ้ยคิดฮอดบ้านหลายๆเด้ จักหน่อยจักหน่อยสิผ่านลำตะคอง อันนี้ก็เข้าสู่เขตลำตะคองล่ะพี่น้อง อันนี้ล่ะข่อยถ่ายให้เบิ่ง ลอดใต้ตาราง ลอดใต้ตารางได้นี่พี่น้อง ใต้ตารางสะพานทางด่วนนะครับ บรรยากาศของทางด่วนมื้อนี้ โอ้ลำตะคองทางขวาพี่น้อง ป๊าดงามเด้งามเด้ ขาขึ้นขาล่องเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งขึ้นทั้งล่องพี่น้องโอ้ยงามหลาย งามหลายงามหลายบรรยากาศเนี่ยมื้อแลง คือฮอดคือเห็นตอนห้าลังคนผู้ลังคนไปทำงานไกลๆไปกรุงเทพกรุงไทย นะครับ มื้อนี้กับบรรยากาศดีๆเด้ ป๊าด มื้ออื่นเฮาสิมีโอกาสได้ขึ้นเทิงๆอยู่ว่าเนาะ บ่ได้ขึ้นเนาะ ขี่ตารางคือเก่า นี่แหละพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลง ไผว่าเมืองอีสานแลงอยากจูงแขนมันไปเบิ่งเด้
อีกประมาณ2-3 ปี
เออ อีก 2-3 ปีบ่ครับจังดีขึ้นโอ้นี่ ป๊าดงาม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  ตอนนี้ลอดใต้ตารางอยู่พี่น้อง ลอดใต้ตาราง ทางด่วน
นี่ดูข้างบน
โอ้นี่นี่นี่ทั้งเทิงทั้งเทิง นี่ถ่ายให้เบิ่งทั้งเทิง โอ้ยพี่น้องมันคืองามแท้นี่ ป๊าดมีฮอดหมอกเนาะ
เห็นเขา หมอก หมอก
ป๊าดโถป๊าดโถป๊าดโถ ขนาดเนี้ยมือแรงได้นี่ มองนี่ลำตะคองพี่น้อง
พระอาทิตย์ตก
มาเบิ่งพระอาทิตย์ตกพร้อมได้นี่ ป๊าดครับ เพิ่นอยู่วัดใดเนาะพระอาทิตย์นี่เนาะ
อืม
บ่ได้อยู่วัดเนาะ
บ่
อ๋อบ่อยู่เทิงฟ้าเนาะครับเอ้ยเนาะ
ใช่
รับมุกกันขนาดเลย พระอาทิตย์นะครับ โอ้ยฝนก็สิเริ่มตกอีกแล้วพี่น้อง ยาวเด้ มันยาวประมาณ จักกิโลนี่ทางด่วนนี่
ยาวมากยาวมาก
เป็นร้อยไปเลยเนาะ
100 โลจากกรุงเทพร้อยกว่าโล
100 โลเนาะ
ร้อยกว่าโล
สามารถเดินทางจากกรุงเทพนี่
เขาว่านะ
ครับ
ประมาณเร็วกว่าเดิมอะเร็วกว่าเดิมเยอะเลยเป็นชั่วโมงอะ
โอ้ดีเลยเนาะ
อืมแต่ค่าทางด่วนก็ใช้ได้อยู่
ดีเลย อ๋อใช้ได้เลยเนาะ
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ไปซื้อขนมก็ได้เนาะ
ใช่อยากไปไหนก็ไป
เออว่ากันไปเนาะ นี่แหละพี่น้อง โอ้ประเทศไทยเฮายังมีหลายหม่องที่ ต้องมาเบิง ยังมีหลายหม่องที่ต้องไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูบรรยากาศ
มื้ออื่นไปเบิ่ง
มุมสูงมุมสูง
มุมสูงบ่มื้ออื่น
บนเขายายเที่ยง
โอ้ไปเขายายเที่ยงเนาะมื้ออื่นเนาะ
เขายายเที่ยงอยู่ข้างซ้ายเรา
ทางซ้ายนี่เนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
โอ้มื้ออื่นสิไปเทิงเขายายเที่ยง
ไปดู กังหันลมข้างบนอ่างเก็บน้ำลอยฟ้า
อ๋อ มื้ออื่นเนาะ
แล้วก็เป็นวิวลำตะคองมุมสูง
โอ้เกิดมากกับสิได้เห็นมื้ออื่นนี่ล่ะ นี่ล่ะนี่ล่ะเห็นกังหันหมุนติ้วๆอยู่ตั้งเทิงอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขึ้นไป
มื้ออื่นสิขึ้นไปเบิ่งเด้อ FC เด้อพี่น้องเด้อ นั่นกังหันหมุนติ้วๆอยู่ มื้อนี้เฮาลอดตาราง ทางด่วนลำตะคองไปก่อน อุ้ยฟังเสียงแคนคือฮอดบ้านเลยพี่น้องเลย โซเฟอร์มาเป่าแคนพร้อมขับรถพร้อมสุดยอดแท้ <laughs> โอ้รถติดอยู่บ้านนี่แถวนี้เนาะ ปกติก็สิติดหน่อยนึง
ฝนตก
ฝนตกเนาะ มื้อนี้บ่แม่นมื้อวันหยุดพร้อมเนาะ ปาดมองไปทางขวาคืองามโพดโพแต่เนาะพี่น้อง ปาดโถ
นี่
โอ้สวยสวยแท้สวยแท้ ลำตะคองเนาะอันนี้เนาะ
ถ้ากลางคืนเขาก็เปิดไฟมองมาสวย
โอ้ยสวยเลยสวยเลย ปาดอ่อนซ่อนหลายเด้พี่น้อง มาขาขึ้นมาจากกรุงเทพก็หลายเนาะ เริ่มค่ำแหละ แสงไฟรถเปิดยาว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 มากแล้วพี่น้อง โอ้คิดเห็นบรรยากาศไปเฮ็ดงานเหตุการณ์กรุงเทพเนาะ ไปทำงานกรุงเทพ ทางคนก็ขึ้นมานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาพอดี บุญเข้าสากเนาะผ่านไปเมื่อวานเมื่อก่อน นี่นะครับโอ้ยาวเติบเลยนี่ ขี่รถประมาณ5 นาทีแหละครับตอนนี้ประมาณ5 นาทีพอดีที่เริ่มต้น นะครับ ยังไม่สุดนะครับยังไม่สุดสะพาน แต่เราจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับตอนนี้ เราก็ใช้ความเร็วประมาณ 80-90 นะครับความจริงเนี่ย
ตามกฎหมาย
ตามกฎหมาย
ขับเร็วที่ว่าจะจับโดนจับ
โอ้แม่นแล้วถึงจับแล้วเสียเงินพร้อมเนาะ โอ้ยอ่อนซ้อนหลายเด้เสียงแคน เสียงแคนดังเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ย ไผว่าเมืองอีสานบ่งามไผว่าเมืองอีสานบ่คัก นี่ล่ะอีสานนี่ต้องมาเบิง บ่มาบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ อีสานบ้านข่อย นะครับมาแล้วสิหลงไหล ขี่รถมาก็ได้ขี่เครื่องบินมาก็ได้นะครับ โอ้ย นี่แหละค่ะเขาว่า ความรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อม ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ที่เขามาในแดนอีสาน หินมาลอยฟ้าเนาะ หินมาลอยฟ้า ท่ามกลางบรรยากาศ ความเป็นอีสาน นี่แหละครับข้างทางก็มีของฝากของต้อนนะครับทั้งขาขึ้นขาล่องกรุงเทพ
แวะกินข้าวเลย
แวะกินข้าวได้เนาะ
ริมแม่น้ำเลย
อ๋ออันนี้เขาเอิ่นว่าอันนี้หยังก่อนนี่แถวนี้ ลำตะคอง
ก็เรียกลำตะคองลำตะคอง
อ๋อแยกลำตะคอง
แล้ว ใช่มีจุดแวะพัก
อ๋อ
ให้นั่งกินข้าวนั่งจกส้มตำได้มั่งข้าวเหนียวได้
อ๋อจกส้มตำข้าวเหนียวได้เนาะแถวนี้
เออ
ลาบก้อยก็มีเนาะ
มีเยอะเลยไก่ยงไก่ย่างมีหมด้
โอ้ โอ สุดยอดอะ
ครบหมด แวะพักระหว่างทาง
โอ้ครับ แถวนี้ก็สิเป็น10-20 โลอยู่ต้นเนาะ
ใช่ใช่
เขาขับรถมานี่7 นาทีนี่แหละนี่ จะ7 นาทีแล้ว6 นาทีกว่าละ
อืม ใช่ เดี๋ยวมันก็ ตัวสะพานนี่มันก็จะไปตัดเขาใหญ่อีกที
โอ้ สุดยอดเลยนี่ เบิ่งกันยาวๆเลยพี่น้อง กันยาวๆ เบิ่งแล้วก็ ผู้อยู่ต่างประเทศ FC ข่อยก็สิขึ้นฮอดประเทศไทยเนาะ ผู้อยู่ทางโคราชก็สิขึ้นฮอด ผู้ลางคนก็เคยไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
อืม
นั่งรถโดยสารนั่งรถบัสไป ทำงานก็คือสิขึ้นฮอดเนาะ FC ต่างประเทศข่อยก็หลายเด้อพี่น้องเด้อหลายพันคือกัน นี่ เสียงแคนดังเจ้าเจ้าโอ้ยคำแรกมากขึ้นฮอดพ่อขึ้นฮอดแม่ โทรศัพท์หาอีพ่ออีแม่โทรศัพท์หาลูกหาเมีย นี่แหละครับ คือความเป็นวิถีของ อีสานบ้านเฮา โอ้ยังบ่สุดเด้นี่เนาะ ป๊าดมายาวแท้นี่ เอ้ยกับพามาเรื่อยๆยาวเลยยาวเลย ป๊าดโธ่ โอ้ เอาหยุดไว้ซ้ำนี่สากรอีกไกลพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆครับ